สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ หมอยาเจ้าเสน่ห์ตอนที่ 646 เผชิญเหล่าศัตรูทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว บรรลุโลกศักดิ์สิทธิ์ชั้นดินตอนที่ 9 ส่วนคนจากขุมอำนาจอื่นๆ ก็เดินขึ้นมาบนเวทีประลองอย่างรวดเร็ว และห้อมล้อมอยู่รอบๆมู่หลูเย่ ทุกคนล้วนคิดว่าเย่อู่เฉินจะขึ้นเวทีไปช่วยภรรยาของตน แต่สถานการณ์กลับกลายเป็นตรงกันข้าม เขาไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเลย เพียงแค่ในตาสีม่วงเจียรอยยิ้มจ้องมองเงาร่างบนเวทีประลอง เคร่ง ตงฟางจวินชักกระบี่ออกมา ประกายกระบี่สายหนึ่งสาดส่องออกมา ทั้งร่างของเขาทะยานขึ้น ปลายกระบี่อันเย็นเยียบดุจน้ำแข็งชี้ตรงไปยังลำคอของมู่หลูเย่ ร่างนั้นตีลังกาอยู่กลางท้องฟ้า แล้วล่นลงตรงเบื้องหน้าของอีกฝ่ายราวกับพายุหมุน แต่ในขณะนี้เองมู่หลูเย่ก็หยิบกระบี่ของตนออกมาในที่สุด แต่คราวนี้สิ่งที่นางหยิบออกมาไม่ใช่กระบี่เพลิงมังกรสวรรค์ หากแต่เป็นเตาวิหกเพลิง ทันใดนั้นทุกคนก็ล้วนตกตะลึงไปเสียแล้ว ท่ามกลางสายลมอ่อนโชย หญิงสาวอาภรณ์สีขาวยืนอยู่บนเวทีประลองอย่างเงียบเชียบ ในมือของนางถือเตาหลอมยาอันใหญ่โตมหึมาเอาไว้ ประกายสีแดงสดสะท้อนอยู่บนใบหน้างดงามเปี่ยมเสน่ห์นั้น เตาวิหกเพลิงมีขนาดใหญ่กว่าตัวนางหลายเท่า แต่ในยามนี้กลับถูกนางถือเอาไว้ในมืออย่างง่ายดาย แต่ภาพเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกันเช่นนี้ กลับทำให้คนเกิดความรู้สึกตะลึงลานชนิดหนึ่ง นั่นคือสิ่งใดกัน ตงฟางจวินสะดุ้งคราหนึ่ง แล้วรีบหยุดฝีเท้า สายตาฉายแววตกตะลึง แต่มู่หลู่เย่ย่อมไม่ให้โอกาสเขาได้มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมา เตาวิหกเพลิงในมือก็กระแทกลงอย่างรุนแรงเสียงดังปึ้ง คนเหล่านั้นยังไม่ทันได้ชักอาวุธออกมาก็ถูกเตาวิหกเพลิงกวาดลงไปใต้เวทีประลอง ทันใดนั้นทุกคนก็ล้วนตกตะลึงงันไปเสียแล้ว ถูกทำให้ตกใจเสียจนไม่อาจเอ่ยวาจาออกมาได้ บนเวทีประลองเหลือคนอยู่ทั้งหมดเพียง3คน ชัดเจนว่าคือหนานกงเฉินจากตระกูลหนานกง ตงฟางจวินจากตระกูลตงฟาง และยังมีโม่ซังเฟยจากตระกูลโม่ซัง ผู้อื่นยังไม่ทันได้ต่อต้าน ก็พ่ายแพ้ในพริบตาเดียวเสียแล้ว ตงฟางจวินไอแห้งๆสองเสียงแล้วตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากพื้น ในขณะนี้สีหน้าของเขาบูดเบี้ยวขึ้นมา เขาคำรามอย่างโมโหเสียงหนึ่งแล้วพุ่งเข้าใส่มู่หลูเย่ นางหญิงสมควรตายไปตายให้ข้าเสีย การถูกเสี่ยวเย่ทอดทิ้ง ความเจ็บปวดรวดร้าวจากการถูกทำลายกล่องดวงใจ สายตาดูแคลนของผู้คน ในยามนี้ความโกรธเคืองที่มีอยู่ทั้งหมดต่างก็ระเบิดออกมาจากก้นบึ้งหัวใจ ตอนนี้ตงฟางจวินมีความคิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสังหารหญิงสาวผู้นี้โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด แย่แล้ว เมื่อเห็นพลังที่พุ่งสูงขึ้นของตงฟางจวิน สีหน้าของโอหยางอวินจินก็แปรเปลี่ยนโดยพลัน แย่แล้ว เขาใช้เคล็ดวิชาลับของตระกูลตงฟางยกระดับพลังยุทธ ปั้ง เปลวเพลิงทั้งหมดไปรวมกันอยู่บนกระบี่ในมือของเขา แล้วเปลี่ยนเป็นลมพายุขุมหนึ่งซัดไปทางมู่หลูเย่อย่างรุนแรง ปกคลุมร่างของนางในทันใด ผู้คนมองดูเปลวเพลิงที่กลืนกินร่างกายของหญิงสาว แล้วก็เกิดความสงสารจับใจ หญิงสาวที่ยังเปล่งประกายท่ามกลางสายตาของทุกคนอยู่เมื่อครู่กลับต้องตายภายใต้กองเพลิงเช่นนี้นะหรือ หญิงสาวที่ล้ำเลิศไร้เทียมทานเช่นนี้ตายเสียแล้วหรือ นั่นเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวงจริงๆ โอหยางอวินจินมีสีหน้าซีดขาว สุดท้ายเขาก็ยังมาช่วยชีวิตคนไม่ทัน ทำให้นางถูกตงฟางจวินสังหารต่อหน้าต่อตาเขาเสียแล้ว ทันใดนั้นเหตุการณ์พลันเกิดความพลิกผัน เปลวเพลิงบนเวทีประลองค่อยๆลดลงทีละน้อยราวกับถูกคนดูดซับเข้าไปอย่างไรอย่างนั้น ในขณะนี้ทุกคนต่างก็ไม่กล้าละสายตา จ้องมองเวทีประลองนั้นตาไม่กระพริบ ยังไม่รอให้พวกเขาคิดจนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น บนเวทีประลองก็มีรัศมีแปลกประหลาดสายหนึ่งแผ่ออกมาแล้วกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ปกคลุมสองตาของทุกคน จบตอนที่ 646 ตอนที่ 647 ยาวิเศษระดับสวรรค์ กันสายฟ้าตอนที่ 1 โลกษัตริย์สิทธิ์ชั้นดิน มิผิด นี่เป็นลักษณะพิเศษที่ผู้บรรลุโลกศาสตร์สิทธิ์ชั้นดินเท่านั้นจึงจะมีได้จริงๆ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย แม้กระทั่งโอหยางอวินจิงก็สะดุ้งคราหนึ่งโดยไม่รู้ตัว แววตาจ้องมองหญิงสาวที่ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีประลองหลังจากเปลวเพลิงเลือนหายไปอย่างตกตะลึงอยู่บ้าง ในตาฉายแววอัศจรรย์ใจอย่างไม่ปิดบัง นางบรรลุแล้ว ผู้แข็งแกร่งชั้นดินวัย 20 กว่าปีผู้หนึ่ง ผู้มีพรสวรรค์เช่นนี้ก็นับว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ไร้เทียมทานในโลกไร้ขอบเขตเช่นกัน ไม่ต้องพูดถึงว่านางยังบรรลุภายใต้แรงกดดันของตงฟางจวินอีกด้วย ไม่ น้ำเสียงของตงฟางจวินเจือความสั่นเครือเอาไว้ เขาเบิกตาโตอย่างหวาดหวั่นในยามนี้ใบหน้าหล่อเหลาองอาจบิดเบี้ยวขึ้นมา แล้วตะโกนด้วยสีหน้าดุร้าย ฟิว ทันใดนั้นเตาวิหกเพลิงในมือของหญิงสาวก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตาตงฟางจวิน ม่านตาของเขาขยายขึ้นเล็กน้อย เสียงดังปั้งคาหนึ่ง เตาหลอมยาขนาดยักษ์ก็กระแทกลงมาอย่างรุนแรง หลังจากนั้นทั้งเวทีประลองก็เงียบงันไร้ซุ้มเสียง จวินเอ๋อ ตงฟางเหลียงพลันผุดลุกขึ้นยืนแล้วมองภาพทั้งหมดตรงหน้าด้วยความโศกเศร้า ปราณหัวใจจะแหลกสลาย ทันใดนั้นร่างของเขาก็ทะยานผ่านผืนฟ้ามุ่งโจมตีเข้าใส่มู่หลูเย่ นางหญิงแพทย์สยาเจ้าสังหารบุตรชายของข้าไปตายข้าเสียเถอะ ความโกรธแค้นที่มีในขณะนี้เข้ามาแทนที่เหตุผลจนสิ้นทำให้ตงฟางเหลียนแทบรอไม่ไหวที่จะสังหารหญิงสาวสมควรตายให้สิ้นใจคามือตน แม้ว่าตงฟางจวินในตอนนี้จะทำให้เขาสิ้นหวังอยู่ตลอด แต่จะร้ายดีอย่างไรเขาก็คือบุตรชายสุดที่รักของตน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ มีบิดาคนใดที่เห็นบุตรชายตนถูกสังหารต่อหน้าแล้วนิ่งดูดายอยู่ได้บ้างเล่า ปัง ยังไม่ทันไปถึงเบื้องหน้าของอีกฝ่ายก็มีพลังอันแกร่งกล้าบีบเค้นผู้คนลอยมาทำให้ร่างของตงฟางเหลียงถอยไปด้านหลังหลายก้าวเขาเหลือบสายตาเย็นเยียบขึ้นจ้องมองบนร่างในอาภรณ์ยาวสีม่วง ชายหนุ่มยืนตระหง่าอยู่กลางอากาศ อาภรณ์สีม่วงพริ้วไหว เส้นผมสีเข้มปลิวสยาย หน้ากากสีเงินอันนั้นเย็นเยียบดุจน้ำแข็งและให้ความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจ ในตาสีม่วงทอประกายเย็นเฉียบ รอบกายของเขามีสายลมจางๆขุมหนึ่งก่อตัวขึ้น หน้าเกรงขามกดดันผู้คน สีหน้าให้ความรู้สึกร้ายกาจเย็นยะเยือก เห็นได้ชัดว่าร่างของบุรุษผู้นี้มีความสง่าน่าเคารพและมีเสน่ห์ร้ายกาจรวมอยู่ตลอดร่าง แต่ในขณะนี้กลับทำให้คนเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดเช่นนี้ ราวกับว่าเพียงแค่เขายกมือก็สามารถเหนี่ยวเอาชีวิตของพวกเขาไปได้อย่างง่ายดายแล้ว ลมหายใจของตงฟางเหลียงสะดุดอย่างเห็นได้ชัด แรงกดดันอันแกร่งกล้าบนร่างของอีกฝ่ายแทบจะทำให้เขาไม่อาจหายใจได้ ความรู้สึกไม่สบายใจ เช่นนั้นทำให้เขาร่นถอยหลังไปหลายก้าวอย่างห้ามไม่อยู่ ราวกับรู้สึกว่าร่างกายไม่มีน้ำหนัก คุณชายเย่ ภรรยาของเจ้าสังหารบุตรชายข้าแล้วจะไม่อธิบายกับข้าสักหน่อยหรือ ตงฟางเหลียงสีหน้าเขียวคล้ำแล้วระงับความโกรธตะโกนขึ้นมา เย่อู่เฉินเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วมองตงฟางจวินผู้ถูกเตาวิหกเพลิงทับจนบี้แบนอย่างเย็นชาแวบหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆยกมือขึ้นช้าๆร่างโปร่งแสงสายหนึ่งถูกเขาลากออกมาจากร่างไร้วิญญาณนั้นมันดิ้นรนอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ในมือใหญ่ของเขาเมื่อได้เห็นร่างโปร่งแสงนั้นร่างกายของตงฟางเหลียงก็สั่นเทิมคราหนึ่งแล้วเบิกตาโพลงอย่างไม่อยากเชื่อ นี่คือวิญญาณหรือ ทุกคนล้วนตะลึงงันไปเสียแล้วต่างก็จ้องมองหน้ากากสีเงินของชายหนุ่มอย่างตกตะลึงเขาถึงกับลากวิญญาณออกมาจากกายหยาบของอีกฝ่ายที่แท้บุรุษผู้นี้มีพลังยุทธอันแกร่งกล้าเพียงใดกันจึงจะสามารถทำเรื่องผิดธรรมดาเช่นนี้ออกมาได้ประกายตาของชิงอี้วิบวับหลายคาแต่ก็ไม่ได้ลงมือในทางตรงกันข้ามกลับเอาแต่มองความเปลี่ยนแปลงอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆราวกับไม่ได้มีความคิดที่จะลุกขึ้นยืนในตอนนี้เลย พรึบ เปลวเพลิงสีดำพลันลุกโชนขึ้นจากฝ่ามือของเย่อู่เฉินแล้วห่อหุ้มวิญญาณโปร่งแสงในมือนั้นเอาไว้ข้างในจนหมดทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงวิญญาณร้องโหยหวน จบตอนที่647ตอนที่648ยาวิเศษระดับสวรรค์กันสายฟ้าตอนที่2เมื่อได้เห็นฉากนี้ทุกคนก็ตัวสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่เกิดความหวาดหวั่นขึ้นมาในหัวใจราวกับผู้ใดก็คาดไม่ถึงว่าบุรุษผู้นี้จะใจคอโหดเหี้ยมเช่นนี้เมื่อเปรียบกับตงฟางอินและหญิงงามผู้นั้นแล้วเห็นได้ชัดว่าตงฟางจวินเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งกว่าเสียอีกถึงอย่างไรการที่วิญญาณถูกเผาผลาญก็ย่อมไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะทานทนได้ วิญญาณของตงฟางจวินถูกเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็วยิ่ง แล้วลอยกระจัดกระจายไปตามสายลมเหนือจัตุรัสจวินเอ๋อ ตงฟางเหลียงตะโกนเสียงดังลั่นปานหัวใจแทบแหลกสลายสายตาที่มองเย่อู่เฉินเต็มไปด้วยเพลิงโทสะ คุณชายเย่นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไรกัน สายตาเย็นชาของชายหนุ่มกวาดมองใบหน้าซีดเผือดของตงฟางเหลียงพางยกมุมปากยิ้มจางๆท่านไม่ได้บอกให้ข้าให้คำอธิบายแก่ท่านหรอกหรือ นี่ ก็คือคำอธิบายของข้าอย่างไรเล่า ท่านไม่ได้บอกให้ข้าให้คำอธิบายแก่ท่านหรอกหรือ นี่ก็คือคำอธิบายของข้า ประโยคนี้แม้น้ำเสียงจะราบเรียบ แต่กลับกระทบโสตประสาทของทุกคนอย่างรุนแรง สายตาจ้องมองหน้ากากสีเงินบนใบหน้าของชายหนุ่มอย่างตกตะลึง มิผิด นี่ก็คือคำอธิบายที่เขามอบให้ แต่วาจาโอหังเช่นนี้ บางทีอาจมีเพียงบุรุษผู้นี้เท่านั้นที่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาได้ คุณชายเย่ หัวใจของตงฟางเหลียงมีเพลิงโทสะขุมหนึ่งประทุขึ้น ในตาฉายแววเย็นเยียบหนาวเหน็บ เจ้าจะต้องชดใช้ให้กับการกระทำของเจ้าในวันนี้ ไม่มีใครหน้าไหนที่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้หลังจากสังหารคนตระกูลตงฟาง ฮ่าฮ่า โอหยางอวินจินหัวเราะเสียงดังลั่น ตงฟางเหลียง อย่าลืมสิ เป็นเจ้าที่พูดเองว่ามีดดาบไร้ตา ถ้าหากเกิดความผิดพลาดอันใดขึ้น ก็มิอาจตำหนิผู้อื่นได้ หรือว่าตอนนี้จะกลับคำเสียแล้ว สีหน้าของตงฟางเหลียงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวขาว หมัดที่กำแน่นสั่นไหวเล็กน้อย แต่กลับไม่มีผู้ใดเห็นใจเขาเลย การกระทำของบุรุษผู้นี้สมดังประโยคหนึ่งที่ว่า ไม่หล่นหาที่ตายก็ไม่ตาย เขามีจุดจบเช่นในวันนี้ได้ ก็เพราะเขาร่นหาที่ตายเองทั้งนั้น แม่นางมู่ ตงฟางเหลียงสุดลมหายใจเข้าปากลึกพลางส่งสายตาเย็นชาไปทางมู่หลู่เย่ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นหมอยาผู้หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีความกล้าพอที่จะประลองกับปรมาจารย์หลินอี้ หัวหน้าปรมาจารย์ยาวิเศษของพวกเราตระกูลตงฟางสักหน่อยหรือไม่ ปรมาจารย์หลินอี้เป็นผู้ใดกัน หัวหน้าหมอยาตระกูลตงฟางที่ตอนนี้เป็นถึงระดับโลกาขั้นสุดยอด แต่ตอนนี้ถึงกับจะให้สาวน้อยผู้หนึ่งไปประลองกับเขาหรือ นี่เป็นการรังแกคนหนุ่มสาวชัดๆ คนของทุกตระกูลต่างก็ส่ายศีรษะไปมา รู้สึกทนดูไม่ได้อยู่บ้าง การกระทำของตงฟางเหลียงช่างปากว่าตาขยิบโดยแท้ ต่อให้ปรมาจารย์หลินอี้ชนะ ชัยชนะนั้นก็ไม่สมศักดิ์ศรี ทำให้ตระกูลตงฟางกลายเป็นตัวตลกของดินแดนแห่งนี้ มู่หรูเย่เลิกคิ้วคราหนึ่งแล้วยิ้มอย่างเฉยเมยขึ้นมา ได้ ข้ารับคำท้า หา ผู้คนส่งเสียงฮือฮาขึ้นมาพร้อมกับมองไปยังรอยยิ้มอันสว่างไสวอย่างที่สุดของหญิงสาว เหมือนกับว่าไม่มีผู้ใดสามารถคาดการณ์ได้ถึงการต้องเผชิญกับการประลองนี้ แต่นางกลับตอบรับได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าหากเป็นยามปกติ มู่หลูเย่ย่อมไม่มีทางตอบรับการประลองที่ไร้สาระเช่นนี้แน่ แต่ตอนนี้นางมีวัตถุประสงค์ของตัวเอง จะมีก็แต่พลังยุทธของนางแกร่งกล้าพอเท่านั้นจึงจะสามารถทำให้ตระกูลใหญ่มาสวามิภักดิ์ได้ ดี เมื่อได้ยินมู่หลูเย่ตอบรับอย่างง่ายดายเช่นนี้ หัวใจของตงฟางเหลียงก็เต้นตึกตักคราหนึ่ง แต่ก็กลับสู่สภาพเดิมในทันที ไม่ว่าอย่างไรความสามารถของนางก็ยังไม่ถึงระดับโลกาขั้นสุดยอดหรอก ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากว่าเด็กสาวผู้นี้ยังเยาว์วัยเกินไปนัก เด็กสาวที่อ่อนเยาว์เช่นนี้จะประสบความสำเร็จเช่นนี้ได้อย่างไรเล่า ไม่ต้องพูดถึงว่านางจะเป็นหมอยาระดับโลกาขั้นสุดยอดผู้หนึ่งเลย เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่าไม่ว่าการฝึกยุทธหรือการหลอมยาวิเศษต่างก็จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเวลาและพลังจิตอย่างมากมายมหาศาล ถ้าหากนางทุ่มเทพลังจิตทั้งหมดให้กับการฝึกยุทธแล้ว เช่นนั้นการหลอมยาวิเศษจะประสบความสำเร็จได้สักแค่ไหนกัน จบตอนที่ 648 ตอนที่ 649 ยาวิเศษระดับสวรรค์ กันสายฟ้า ตอนที่ 3 คนเราย่อมไม่อาจจับปลาสองมือได้ ดังนั้นนางย่อมไม่มีทางแปลกประหลาดเช่นนั้นได้หรอก ปรมาจารย์หลินอี้ ตงฟางเหลียงกวาดสายตาไปบนร่างของหลินอี้ที่อยู่ด้านหลังแล้วเอ่ยอย่างเคารพนบน้อมว่า ต่อไปก็ขอรบกวนท่านด้วยนะขอรับ หลินอี้พยักหน้าอย่างเฉยเมย คิ้วตาอันเย่อหยิ่งแฝงแววดุแคลน แต่ก็เดินออกมาโดยไม่ได้พูดจามากความอันใด แล้วเอ่ยอย่างเรียบๆว่า วางใจเถอะ ข้าไม่มีทางแพ้หรอก หมอยาวิเศษระดับโลกาขั้นสุดยอดผู้หนึ่ง จะพ่ายแพ้ให้แก่เด็กสาวตัวเล็กๆผู้หนึ่งได้อย่างไรกัน เย่อู่เฉินค่อยๆเก็บกลิ่นอายบนร่างกลับมา แต่ความเย็นเยียบหนาวเหน็บในตาสีม่วงนั้นกลับไม่หดหายตามไปด้วยเลย เขาเยื้องกลายไปเบื้องหน้ามู่หลูเย่แล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย ต่อให้เจ้าปฏิเสธการประลองครั้งนี้ ข้าก็สามารถทำให้คนเหล่านั้นสวามิภักดิ์ต่อเจ้าได้อยู่ดี น้ำเสียงของเขาแผ่วเบายิ่งนัก ให้มู่หลูเย่ได้ยินเพียงคนเดียวเท่านั้น มู่หลู่เย่ยิ้มจางๆขึ้นมา แต่ข้าไม่ได้พึ่งพาอาศัยท่านไปหมดทุกเรื่องได้หรอกนะ อู่เฉิน ข้าต้องการใช้ความสามารถของข้าทำให้ตระกูลเหล่านั้นยอมศิโรราบต่อข้า แน่นอนว่าตระกูลเหล่านั้นไม่รวมตระกูลตงฟาง เมื่อนึกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่เสี่ยวเย่เคยได้รับ หัวใจของมู่หลู่เย่ก็กระตุกคราหนึ่งโดยไม่รู้ตัว นางผ่อนลมหายใจเย็นเยียบทางปากอย่างหนักหน่วงแล้วค่อยๆหลับตาทั้งสองข้างลงช้าๆ ความเจ็บปวดที่พวกเขาเคยมอบให้เสี่ยวเย่ วันนี้นางจะต้องคืนกลับให้พวกเขาเป็นสองเท่า แม่เด็กน้อย เดิมทีข้าก็ไม่อยากรังแกผู้น้อยหรอก แต่การกระทำของเจ้ามันช่างจองหองเกินไปแล้วจริงๆ ทั้งยังสังหารศิษย์ของตระกูลตงฟางอีกด้วย ดังนั้นข้าก็ได้แต่ลดตัวตนลงมาสั่งสอนเจ้าสักหน่อย หวังว่าครั้งต่อไปเจ้าจะเข้าใจว่าไข่มุกไม่มีทางเปล่งแสงแข่งกับดวงตะวันจันทราได้ แววตาของหลินอี้เข้มขึ้นเล็กน้อย บนใบหน้าชราทอประกายเย็นชา ในสายตาของเขามู่หลู่เย่เป็นเพียงแค่ผู้น้อยที่ไม่สลักสำคัญอันใดเลยคนหนึ่งเท่านั้น ต่อให้ไม่หลอมยาวิเศษระดับโลกาขั้นสุดยอด เขาก็สามารถเอาชนะนางได้ แต่คราวนี้หลินอี้กลับคิดจะใช้เคล็ดวิชาการหลอมยาวิเศษที่แข็งกร้าวที่สุดของตัวเอง มีแต่การทำเช่นนี้เท่านั้นจึงจะสามารถทำให้หญิงสาวผู้นี้ตะลึงพรึงพรืดอย่างรุนแรงได้ ให้นางเข้าใจว่าไม่ใช่ว่านางจะสามารถสบประมาทใครก็ได้ มู่หลู่เย่ยิ้มจางๆคราหนึ่ง ข้าต้องการสมุนไพรจำนวนหนึ่ง ก็ต้องรบกวนพวกท่านตระกูลตงฟาง ช่วยจัดเตรียมให้แล้วล่ะ เพราะเหตุใดกัน ตงฟางเหลียงสีหน้าเข้มขึ้นพลางเอ่ยถามเสียงเย็น แน่นอนว่าพวกท่านจะไม่ไปจัดเตรียมมาก็ได้ แต่เช่นนี้ก็มิใช่ว่าข้าไม่อยากประลองนะ แต่เป็นเพราะพวกท่านที่ไม่เต็มใจทำตามเงื่อนไขของข้า ข้าไม่มีสมุนไพรแล้วจะหลอมยาวิเศษได้อย่างไรเล่า มู่หลู่เย่ยกมุมปากคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มแล้วเอ่ยว่า ท่านต้องรู้เอาไว้ว่าข้ายากจนอย่างยิ่งมาตลอด ไม่มีเงินไปซื้อหาสมุนไพรมากมายถึงเพียงนั้นหรอกนะ ยากจนหรือ โอหยางอวินจินเบะริมฝีปากล่างเล็กน้อย ยาวิเศษที่นางส่งให้ตระกูลโอหยางมีชนิดไหนบ้างที่ไม่ขายในราคาสูงริบลิ่วแต่หญิงสาวผู้นี้กลับกล้าร่ำร้องว่ายากจนอยู่ที่นี่อีกฮะ ตงฟางเหลียงเค้นเสียงฮะเยียบเย็นเสียงหนึ่ง เจ้าคิดจะใช้ข้อแก้ตัวนี้มาปฏิเสธหรือ น่าเสียดายในเมื่อเจ้ารับปากแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะเด็กๆหยิบกระดาษพู่กันมาทีให้นางเขียนรายชื่อสมุนไพรออกมา วาจาเพิ่งเอ่ยออกไปก็มีคนส่งกระดาษและพู่กันมามู่หลู่เย่เลิกคิ้วคาหนึ่งแล้วก็สะบัดพู่กันเขียนรายชื่อสมุนไพรหลายสิบชนิดเดิมทีตงฟางเหลียงคิดว่าสมุนไพรที่นางต้องการเป็นเพียงสมุนไพรธรรมดาธรรมดาแต่หลังจากได้เห็นรายชื่อของสมุนไพรเหล่านั้นแล้วก็อดที่จะเบ้ปากไม่ได้ชื่อที่เขียนอยู่บนกระดาษมีชนิดใดบ้างที่ไม่ใช่สมุนไพรหมื่นปีขึ้นไป ต่อให้เป็นตระกูลตงฟางเองหากต้องการหยิบสมุนไพรออกมามากมายถึงเพียงนี้ก็อาจต้องกรีดเนื้อถือหนังกันอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ปรมาจารย์หลินอี้ท่านดูนี่สิขอรับ ตงฟางเหลียงส่งกระดาษไปให้หลินอี้พลางขมวดคิ้วมุ่นถามว่ามิทราบว่าท่านสามารถระบุได้หรือไม่ว่านางจะหลอมยาวิเศษชนิดใด หลินอี้รับรายการสมุนไพรมาในตามีแววสงสัยสายหนึ่งพาดผ่านก่อนจะส่ายศีรษะไปมา อภัยที่ข้าสายตาฝ้าฟางด้วยข้าระบุไม่ได้จริงๆ จบตอนที่649ตอนที่650ยาวิเศษระดับสวรรค์กันสายฟ้าตอนที่4พอได้ยินวาจานี้ตงฟางเหลียงก็วางใจลงมาดูท่าทางหญิงสาวผู้นี้จะรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลินอี้ดังนั้นจึงเขียนรายชื่อสมุนไพรล้ำค่าจำนวนมากออกมาส่งๆหวังจะให้ตระกูลตงฟางเลือดไหลซิบๆน่าเสียดายในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วในท้ายที่สุดนางก็ยากจะหลีกหนีพันธะแห่งความตายได้ แม่นางมู่เจ้าหวังจะให้พวกเราตระกูลตงฟางหลั่งเลือดก็คงไม่ง่ายดายเช่นนี้หรอกนะข้าต้องการให้เจ้ารับปากข้าว่าหากเจ้าพ่ายแพ้การประลองครั้งนี้แล้วล่ะก็เจ้าจะจบชีวิตตัวเอง โอหยางอวินจินลุกจากที่นั่งขึ้นยืนเสียงดังปั้งแล้วตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดว่า ตงฟางเหลียงเจ้าอาศัยอะไรจึงเสนอคำขอเช่นนี้มาได้ ตงฟางเหลียงยิ้มอย่างเย็นชาคราหนึ่ง ถ้าหากไม่มีเดิมพันอันใดแล้ว มันจะไม่น่าเบื่อเกินไปหรอกหรือ เจ้า โอหยางอวินจินชี้หน้าตงฟางเหลียงอย่างโกรธเคือง ยังไม่ทันได้พูดจามากความอันใดก็ถูกน้ำเสียงเรียบเฉยนั้นขัดจังหวะอีกครั้ง ท่านประมุขตงฟาง เช่นนั้น ถ้าข้าชนะเล่า ในตอนแรกตงฟางเหลียงสะดุ้งก่อน ทันใดนั้นก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งขึ้นมา ราวกับได้ยินเรื่องน่าขันอย่างยิ่งอันใด หากเจ้าเอาชนะได้ พวกเราตระกูลตงฟางจะให้เจ้าจัดการตามใจเลย แน่นอนว่าก่อนอื่นเจ้าต้องเอาชนะท่านปรมาจารย์หลินอี้ให้ได้ก่อน ความหมายในคำพูดนี้ก็คือเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านปรมาจารย์หลินอี้ ได้ ข้ารับปากท่าน มู่หลู่เย่เหลือบตาขึ้นมองใบหน้าเจือรอยยิ้มขบขันของตงฟางเหลียง แล้วเอ่ยอย่างราบเรียบว่า แต่หวังว่าท่านจะรักษาสัญญาด้วย หลังจากพ่ายแพ้แล้ว ตระกูลตงฟางจะต้องรับการลงโทษตามใจข้า ตงฟางเหลียงหัวเราะเยาะเสียงหนึ่ง ปรมาจารย์หลินอี้ไม่มีทางพ่ายแพ้แน่นอน ดังนั้นคำสัญญานั้นก็ไม่มีอยู่หรอก มู่หลูเย่ไม่ได้พูดจามากความอันใดอีก เพียงแต่รอยยิ้มบนริมฝีปากนั้นทำให้คนเกิดความรู้สึกแปลกพิกลชนิดหนึ่ง เพียงไม่นานก็มีคนส่งสมุนไพรที่นางต้องการมา แม้กระทั่งมู่หลูเย่ก็อดทอดถอนใจเสียงหนึ่งให้กับของสะสมของตระกูลตงฟางไม่ได้ ที่สามารถจัดหาสมุนไพรทั้งหมดมาได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ แม้แต่ตระกูลโอหยางก็ยังต้องสิ้นเปลืองเวลาสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นนางก็เลือกสมุนไพรมา3 กำแล้วใส่เข้าไปในโลกแห่งตำราโอสถ ถ้าหากเหยียนจิ้นได้กินสมุนไพรหมื่นปีไป3 กำก็น่าจะไปถึงชั้นฟ้าได้ พวกเจ้าว่าใครจะได้รับชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้ นี่ยังต้องพูดอีกหรือ แน่นอนว่าต้องเป็นท่านผู้อาวุโสหลินอี้แห่งตระกูลตงฟางอยู่แล้ว ถึงอย่างไรเขาก็เป็นหมอยาระดับโลกาขั้นสุดยอดคนหนึ่ง นั่นก็ไม่แน่หรอกนะ เมื่อครู่พวกเราก็ไม่ได้คิดว่ามู่หรูเย่เพียงคนเดียวจะต้องพ่ายแพ้ให้กับคนมากมายถึงเพียงนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ใครจะไปรู้ว่าสุดท้ายนางเอาชนะได้ทั้งยังบรรลุระดับขั้นใหม่อีกต่างหาก เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนกระจัดกระจายไปทั่วจัตุรัส แต่ไม่มีครู่ใดละสายตาไปเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนต่างก็จ้องมองคนทั้งสองบนเวทีประลอง ภายใต้สายตาของทุกคน ในที่สุดหลินอี้ก็หยิบเตาหลอมยาของตนเองออกมา ริมฝีปากเจือรอยยิ้มหยิ่งยโสพลางกวาดสายตามองมู่หลูเย่ที่อยู่เบื้องหน้าตนอย่างดูแคลน ในขณะเดียวกันนั้น มู่หลูเย่ก็หยิบสมุนไพรออกมา พลังจิตอ่อนจางวนเวียนอยู่เหนือสมุนไพรราวกับสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ ฮะ หลินอี้แค่นเสียงเฮ้อเยียบเย็นเสียงหนึ่ง แล้วถอนสายตาของตนกลับมา เขาไม่มองมู่หลูเย่อีกแม้แต่ปราดเดียว และโบกฝ่ามือคราหนึ่ง สมุนไพรกำหนึ่งก็ถูกส่งเข้าไปในเตาหลอมยา เปลวเพลิงลุกโชนขึ้นมาจากใต้ฐานเตาหลอมยาเสียงดังพรึบ ส่งไอร้อนระอุออกมา ไม่เสียทีที่เป็นปรมาจารย์หลินอี้ ทักษะนี้ช่างกล้าแกร่งยิ่งนัก พวกเราเคยเห็นการเคลื่อนไหวอันช่ำชองนั้นของเขาหรือไม่ มีแต่ผู้แข็งแกร่งเช่นเขานี่เท่านั้นจึงจะมีทักษะเช่นนี้ได้ ผู้ที่ส่งเสียงอุทานนี้ออกมาก็คือศิษย์ผู้หนึ่งของตระกูลตงฟาง จบตอนที่ 650 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ